หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมป่าดิบอันลึกลับแต่ไหนแต่ไรมาผู้คนในหมู่บ้านก็ใช้ชีวิตการเป็นอยู่กันอย่างสงบสุขมานานหลายชั่วอายุคนจนเมื่อถึงคืนหนึ่งก็เกิดมีเสียงร้องคำรามดังลั่นป่าไปทั่วได้ยินเข้ามาถึงในหมู่บ้านรวมแม้แต่พรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าจนเช้าของวันรุ่งขึ้นมีพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยคนหนึ่งทั้งชาวบ้านและพรานต่างก็พากันออกตามหาไปจนทั่วแต่ก็ไม่พบร่องรอยของผู้ที่หายตัวไปเจอเพียงแค่รอยเท้าของเสือโคร่งใหญ่ยาวลากเข้าไปทางป่าลึกทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่าพรานที่หายตัวไปน่าจะถูกเสือโคร่งฆ่าตายและลากเข้าไปกินในป่าลึกแรกเริ่มชาวบ้านก็คิดกันว่ามันเป็นเพียงแค่เสือโคร่งธรรมดาที่ลงมาล่าเหยื่อแต่เมื่อผ่านไปไม่กี่วันก็เริ่มจะมีเรื่องเล่าขานว่าหลังจากที่มีคนหายตัวไปมักจะมีใครบางคนที่มีหน้าตาเหมือนเหยื่อกลับมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานได้เห็นแต่เมื่อกลับมาครั้งนี้กลับมีท่าทางประหลาดราวกับว่าไม่ใช่คนคนเดิมและไม่นานนักคนเหล่านั้นก็จะหายตัวไปอีกครั้งเรื่องราวแปลกประหลาดลึกลับนั่นมันเข้ามาเกิดขึ้นถึงในหมู่บ้านกับหญิงสาวที่เพิ่งจะสูญเสียสามีอันเป็นที่รักไปจากการที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยมีเสียงมาเคาะประตูเรือนเอาช่วงหัวค่ำหญิงสาวก็รู้สึกแปลกใจว่าใครมาเคาะประตูมืดๆค่ำๆแบบนี้จนเมื่อเดินออกไปเปิดประตูดูก็พบว่าผู้เป็นผัวได้ขึ้นมายืนอยู่ตรงหน้าประตูทั้งที่เขาน่าจะตายไปแล้วสีหน้าของหญิงสาวแม้จะตกใจแต่ก็แอบแฝงความดีใจเอาไว้ลึกๆที่ผัวของตนรอดตายกลับมาได้แต่ก่อนที่เธอจะโผล่เข้าไปกอดผัวรักจู่ๆร่างของผู้เป็นผัวก็แปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรเสือร้ายที่มีดวงตาแดงก่ำมันตะปบเข้าขย่ำหญิงสาวอย่างไม่ปราณีจนเสียงของเธอกรีดร้องดังลั่นไปทั่วทั้งหมู่บ้านทำเอาชาวบ้านพากันแตกตื่นรีบปิดประตูเรือนหน้าต่างปิดไฟนอนกันหมดไม่มีใครกล้าออกมาดูแม้แต่คนเดียวส่วนชายที่เป็นพรานก็ล้วนแต่พากันเข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์กันหมดจนรุ่งเช้าถึงพากันเข้าไปดูหญิงสาวที่เรือนก็เลยพบว่าหญิงสาวถูกฆ่าตายไปแล้วเลือดสดๆแดงฉานกระจายเต็มเรือนกับร่างของหญิงสาวที่ถูกกัดฉีกกินจากร่องรอยของเหยื่อมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากเสือหลังจากที่ฆ่าเหยื่อตายแล้วมันคงจะกัดฉีกกินเหยื่ออย่างใจเย็นจนอิ่มหนำก่อนที่จะจากไปทิ้งร่างเหยื่อเอาไว้ให้ดูอย่างน่าสยดสยองเวลานี้มันน่าจะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวแล้วมันถึงกล้าเข้ามาฆ่าคนได้ถึงในหมู่บ้าน น่าจะจริงอย่างที่หลายๆคนบอกว่ามักจะพบเจอกับคนแปลกหน้าหรือแม้แต่เหยื่อที่ถูกเสือฆ่าตายไปแล้วมาปรากฏตัวให้เห็นหลังจากนั้นก็จะมีคนตายตามมาอีกชาวบ้านต่างก็พากันหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าออกไปไหนมาไหนแม้แต่ช่วงกลางวันหรือช่วงเวลาค่ำคืนข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วว่าเสือร้ายตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่มันเป็นเสือสมิง ที่สามารถแปลงกายเป็นคนใช้ร่างของเหยื่อหลอกล่อให้ผู้คนหลงเชื่อแล้วก็ฆ่าฉีกกินเนื้อหนังของผู้คนไปทีละคนละคนจนหมู่บ้านนั่นเกือบจะร้างแม้แต่พรานในหมู่บ้านก็ยังถูกฆ่าตายไม่มีใครสามารถที่จะฆ่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้มีพรานต่างหมู่บ้านหลายคนที่อาสาเข้ามาตามล่าเสือสมิงแต่สุดท้ายกระสุนปืนหรือว่ากับดักใดๆก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้เลย ราวกับว่ามันมีอาคมคุ้มครองกระสุนยิงไม่เข้าแม้แต่ดาบก็ฟันไม่ได้ระคายผิวจนในที่สุดผู้คนที่หลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านต้องพากันอพยพทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความน่าหวาดกลัวสยดสยองเอาไว้จนผ่านไปร่วมเดือนก็ได้มีชายวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้นที่ชายป่าใกล้หมู่บ้านซึ่งแกก็คือพรานคำอินนักล่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอาคมและไสยเวทเป็นพรานรุ่นใหญ่มือฉมังแกเคยล่าเสือสมิงแบบนี้มาแล้วมากมายหลายตัวเมื่อได้ฟังเรื่องราวของเสือสมิงเข้าแกก็เลยตั้งใจจะมาตามล่าเสือสมิงที่หมู่บ้านนี่ชาวบ้านจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขกันต่อไปตกค่ำคืนนั้นพรานคำอินแกก็เอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อด้วยการเดินไปเดินมาตามชายป่าเข้าเข้าออกออกทั้งป่าและหมู่บ้านเพื่อล่อให้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันเห็นและเข้ามาติดกับดักของแกจะได้ไม่ต้องออกตามล่ามันให้เสียเวลาสันดานเสือหิวซึ่งเคยกินและติดใจเนื้อหนังของคนไม่ช้าไม่นานมันต้องโผล่เข้ามาแน่ซึ่งก็เป็นไปตามที่พรานคำอินแกคาดการไว้จู่ๆก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดเป็นร่างของชาวบ้านที่ถูกฆ่าตายไปเมื่อเดือนก่อนแม้ว่าพรานคำอินแกจะไม่รู้จักมักจีกับชาวบ้านที่นี่เป็นการส่วนตัวแต่อย่างใดแถมไม่เคยเห็นชายผู้นี้มาก่อนแต่ก็รู้ทันไม่หลงกลเหมือนคนอื่นๆแกเอ่ยปากถามไปซึ่งๆหน้ากับชายแปลกหน้าที่เดินดิ่งเข้ามาหาแกเป็นเสือสมิงใช่หรือไม่พรานคำอินร้องถามเสียงดังชายผู้นั้นหยุดเดินแล้วก็ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นรอยยิ้มนั่นมันช่างดูเยือกเย็นพิกลแต่ก็ไม่ตอบคำถามของพรานคำอิน จู่ๆร่างของมันก็ทำท่าทางบิดเบี้ยวจนแปลเปลี่ยนกลายเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ดวงตาสีแดงก่ำสะท้อนกับแสงจันทร์ ขนของมันดำสนิทเป็นเงามืดมันพุ่งกระโจนเข้าหาพรานคำอินด้วยความปราดเปรียวว่องไวแต่พรานคำอินก็ไม่เหมือนเหยื่อทั่วไปที่มันเคยฆ่าตายในมือของแกกำเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์กระสุนปืนก็ถูกลงอาคมอักขระเอาไว้ในด้านการสยบกำจัดสิ่งชั่วร้ายปืนยาวคู่กายที่เล็งจ้องรออยู่ก่อนแล้วก็ระเบิดตูมเสียงดังสนั่นกระสุนอาคมก็พุ่งเข้าไปประทะกับร่างของไอ้ลายเสือสมิงที่พุ่งกระโจนเข้ามาอย่างจังจนร่างของมันหงายหลังผึ่งล้มตึงลงไปกับพื้นนอนดิ้นพร่านจนฝุ่นตลบเมื่อรู้ตัวว่าเจอดีเข้าแล้วไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็ลุกพรวดพลาดพุ่งกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็วจนแม้แต่พรานคำอินที่ยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดกระสุนกลับไม่ได้ถูกร่างของมันจนสุดท้ายมันก็รอดตายและหนีไปได้ช่วงเวลามืดค่ำแบบนี้คงจะตามหาตัวมันยากพรานคำอินก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปพักในหมู่บ้านจนเมื่อฟ้าสางก็รีบตื่นเข้าป่าไปยังบริเวณที่ประจันหน้ากับเสือสมิงเมื่อคืนนี้ตามรอยเลือดของมันที่หยดแดงฉานไปเป็นทางลึกเข้าไปในป่าทึบด้านในจนเข้าไปเจอกับกองโขดหินขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้น้อยใหญ่จนแทบมองไม่เห็นว่าด้านในนั่นมันมีโพรงอยู่พรานคำอินก็เลยนำเอาผงว่านที่ปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์เดินหว่านไปรอบๆบริเวณนั้นเพื่อเป็นการสะกดให้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันอยู่ในวงล้อมอาคมไม่สามารถที่จะหนีรอดไปได้อีกก่อนที่จะเดินอ้อมกลับมาทางปากโพรงหาไม้แห้งมากองสุมไฟขึ้นบริเวณนั้นปล่อยให้ควันและเปลวไฟพัดกระจายเข้าไปในโพรงนั่นด้วยแรงดูดของอากาศที่มันน่าจะมีโพรงอีกฝั่งหนึ่งเมื่อเจอเข้ากับเปลวไฟและควันก็ไม่สามารถทำให้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันอยู่ในโพรงนั่นได้ต่อไปถึงได้รีบพุ่งกระโจนออกมาประทะเข้ากับร่างของพรานคำอินที่ถือปืนยาวคู่กายจ้องรออยู่ก่อนแล้วแต่ยังไม่ทันที่กระสุนอาคมของแกจะระเบิดตูมออกไปร่างไอ้ลายเสือสมิงก็พุ่งมาถึงตัวซะก่อนมันใช้กรงเล็บตะปบเอาร่างของแกล้มกลิ้งกระเด็นออกไปไม่เป็นท่าแต่พรานคำอินก็ยังแข็งใจพูดเสียงดังว่า นี่คือจุดจบของแกแล้วไอ้เสือสมิงแกรีบพลิกตัวลุกขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมชักมีดอาคมออกมาจากเอวจังหวะเดียวกันกับไอ้ลายเสือสมิงที่มันพุ่งกระโจนเข้ามาหมายจะขย่ำก็เลยถูกมีดอาคมของพรานอินฟันฉับเข้าไปที่กลางกระบาลพอดิบพอดีจนเกิดเป็นแผลฉกรรจ์เลือดแดงฉานมันส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังฝืนใจพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานคำอินอีกครั้งแต่ทว่าครั้งนี้ก่อนที่กรงเล็บของมัน จะตะปบเข้าไปที่ร่างของพรานคำอินแกก็เสียบเอามีดอาคมฝังเข้าไปที่ร่างของมันจนมิดไอ้ลายเสือสมิงถึงกับร้องโอกล้มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นส่วนร่างของพรานคำอินก็กระเด็นออกไปอีกครั้งแต่ไม่มีบาดแผลใดๆแม้แต่รอยขีดข่วนส่วนไอ้ลายเสือสมิงที่นอนดิ้นพล่านเลือดแดงฉานอยู่นั่นก็นอนดิ้นพล่านชักกระตุกตาเหลือกตาลานไม่ถึงนาทีมันก็ขาดใจตายอยู่ในบริเวณนั้นเองพรานคำอินแกลุกขึ้นเดินเข้าไปชักเอามีดอาคมออกมาแล้วก็เดินไปหยิบเอาปืนยาวคู่กายของตนเองพาดบ่าแล้วก็เดินออกไปจากที่นั่นทันทีทิ้งร่างไร้ลมหายใจของไอ้ลายเสือสมิงไว้ที่นั่นแกเดินเข้าไปบอกกับชาวบ้านที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านว่าแกได้ฆ่าเสือสมิงตายไปเรียบร้อยแล้วให้ชาวบ้านพากันเข้าไปเผาร่างของมันดวงจิตของมันจะได้แตกสลายไม่ไปสิงสู่กับสัตว์ใดๆให้กลายเป็นเสือสมิงได้อีกหลังจากการตายของเสือสมิงชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างก็พากันอพยพย้อนกลับมาทำมาหากินกันอยู่ตามเดิมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน